เป็นมุมที่สบายที่สุดสำหรับลาบครับ พิมพ์เลยพิมพ์เลย อ้าวลืมตาทำไมนะฮะเสียงดังเหรอรบกวนเหรอ ฮะ เสียงรบกวนการหลับเหรอ เพลินเลยใช่ไหมแอร์เย็นเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเนี่ยโมบายดังเนี่ย ดูตาดูตาดูตาสก่อน ปือเลยเพลิดเพลิน เย็นสบาย เป็นความสุขที่หาได้ไม่ยากเลยสำหรับลาบใช่ไหม พิมพ์จริงๆมีความสุขในการนอนจริงๆเป็นมุมโปรดนะฮะสำหรับนำลาบมุมนี้ สบายสบายสบายเขาละ